หน้า87ถึงหน้า88ออาสัทธาเทวะปริสายะมัชเชนิสินโนมาตรังอาระพะกุสลาธรรมาอากุศลาธรรมาอัพยากตาธรรมาติอภิธรรมะปิตกังปัตเปสิเอวังตโยมาเสนิรันตรังอภิธรรมะปิตกังกเทสี กะเถนโตจะปณะพิขาจาระเวลายะยาวะมะมาคมนาเอตกังนามะธรรมังเทเสตุตินิมพิตะพุทังมาเปตวาหิมวันตังคันตวานาคละตาทันตะกัถังขาทิตวาอนโนตัดตะทะเหมุขังโทวิตวา อุตรกุรุโตปินดาปาตังอาหาริตวามหาวิสารมาลเกนิสินโนพัตตะกิจจังอากาศิสารีปุตตดเถโรตัทธันตวาสัตถุวัตังกรโรติสัทธากะตะพัตตะกิจโจสารีปุตตะอัชชมยาเอตโกนามะ ธมโมภาสิโตตวังอัตโนนิสิตกานังวาเจหิติเถรัสกเทสิยามกับปาติหิเรกิระภาศีศิตวาปัญจสตากุละปุตตาเถรัสสันติเกปภะ,ะชิงสุเดสันทายะสัทธาเอวะมหะวัตวาจปะปนะ เทวโลกังคันตาวานิมมิตะพุทธเทนะเทสิตัฐานตโตปัฏฐายะสยังธรรมังกเทสิเทโรปิคันตาวาเตสังพิขูนังธรรมังเทเสสิเตสัทธริเทวโลเกวิหารเตเยวะสัตตปาการนิกาอเหสุงเตกิระ กัสปะพุทธกาเลขุทกะวัคคุลิโยหุตวาเอกสมิงปะาเรโอลัมพันตาทวินนังเถรานังจังกมิตวาอภิธรรมังสัชชายันตานังสเรนิมิตังขเหตวาอัศโสสูงเออิเมขันธานามะอิมาทาตุโยนามาติ อันชานิตวาสเรนิมิตตขหนะมะเตเนวะตะโตจุตาเทวโลเกนิพตาเอกังพุทธันตรังทิพะสัมปัตติงอนุพวิตวาตาโตจวิตวาสาวัตถยังกุลคะเรสุนิพัตตายมกบปาติิเรอุปปน,นับ ภาษาธาเถรสะสันติเกปปพาชิตวาสัพพปัธมังสัตตาปการณิกาอาเหสุงสัทธาปิเตเนวะนีหาเรนะเตมาสังอภิธรรมังเทเสสิเทสนาวสาเนอสิติโกติสหัสสานังเทวตานังธรรมาภิสมยโยอาโหสิ มหามายาปิโสตาปฏิภาเลปฏิทหิหน้าแปดสิบเก้าสาปิโขชาติงสะโยชนะปริมันดาาปริสาอิธานิอิโตสัตเตเมทิภเสษมหาปริวาราพระวิสติติมหาโมคคลานัเถรังอุปสังกมิตวาอาหะ พันเตสัตถุโอโรหณะทิวสังยาตุงวัตตินาหิมยังสัทธารังอธิสวาคมิสามาติอายสมามหาโมคลาโนตังกถังสุตวาสาธูติตเทวะปะาวิยังนิมุโคสีเนรุปาทังคันตวามังอภิรุหันตัง ปริสาปัสตูติอธิฐายะมณิรัตเนอาวุตังปันดุกรรมพละสุตังวิยะปัญญยายะมานะรูป,ปวะสิเนรุมัชเชนะอภิรุหิมนุษสปินังเอกะโยชนังอภิรุลโหทวิโยชนังอภิรุลโหติโอโลกะยิงสุ เทโรปิสัตถุปาเทสีเสนะอุขิปันโตวิยะอภิรุหิตวาวันทิตวาเอวะมาหะพันเตปริสาตุมเหทิสวาวะคันตุกามากทาโอโรหิตสถาติกหังปนเตโมคลานะเชธาพาติโกสารีปุตโตติพันเตสังกัสะ นคเรวัสังอุป,ปะคโตติโมคลานะอหังอิโตสาตเมทิวเสมหาปวารนายะสังกัสสะนครัทวาเรโอตริสามิมังทัทุาก,กามาตัทธะคัดฉันตุสาวัติโตจะสังกัสสะนครังติงสะโยชนานิ เอตเกมักเฮกัสจิปาไยยกิจจังนัติอุปสัติกาหุตวาทุระวิหารังธรรมมัสสวนัถายะคัจฉันตาวิยะคัจฉายาถาติเตสังอาโรจยาสีติเทโรสาธุพันเตติวัตวาตถาอารโรเจสิสัทธา วุทาวาโสปวาเรตวาสักกัสะอาโรเจสิมหาราชะมนุษะปะถังคมิสามีติสักโกโสกวัน,นะมะยังมณิม,มยังรัชตะมยันติตีนิโสปานานิมาเปสิหน้าเก้าสิบถึงหน้าเก้าสิบเอ็ดสถาอิมินา ปริวาเรนะสัทิงโอตริตวาสังกัสะนครัตวาเรปฏิทหิสารีปุตตเถโรปิอาคันตวาสถารังวันทิตวายะสมาเตณตถารูปายะพุทธสิริยาโอตรันโตสัทธาอิโตปุเพนะทิทะปุโพตัสมา นะเมทิโถอิโตปุเพนะสุโตอุทะกัสจิเอวังวัคคุคโทสถาตุสิตาคณิมาคโตติอาทีหิอัตโนตุถิงปรกาเสตวาอัจฉปันเตสเพปิเทวะมนุษาตุมหากังปิหายันติปัถเนตีติอาหะ อาทานังสัทธาสารีปุตตะเอวารูปเปหิคุเนหิสมันนาคตาพุทธานามะเทวะมนุษยานังปิยาโหนติเยวาติวัตวาธรรมเทเสนโตอิมังคาถามาหาเยชานัพปะสุตาธีราเนคขมมูปะสเมราตาเทวาปิเตสังปิหยันติ สัมพุทธานังสตีมตันติตัฐะเยชานะปะสุตาติลักขณูปนิชานังอารัมมณูปนิชานันติอิเมสุทวีสุชาเนสุอาวัชนะสมาปัจชนะอธทิฐานะวุฒานัานปัจเวคเนหิตยุตตปะยุตตังเนคขมูปสเมระตาติ เอทับปปพัชชาเนคขม,มันตินขคเหตภากิเลสะวูปะสมนะนิพพานะติงปะนะสันทายเยตังวุตตังเทวาปิติเทวาปิมนุษาปิเตสังปิหยันติปัดเถนติสตีมตันติเอวะรูปะคุณานัง เตสังสติยาสมันนาคตานังสัมพุทธานังอโหวตตมะยังปิพ,พ,ยยาาพุทธาพระวายามาติพุทธภาวังอิจฉมานาปิหยันตีติอัทโหน้า91ถึงหน้า92สัพสอพุทธานังกิระอวิชหิตเมวะ ยะมะกับปาติหาริยังกัตวาเทวะโลเกวัดสังวสิตวาสังกัตสะนะครัตวาเรโอตระนังตัฏฐะปะณนะทักขินะปาทาัสสะปฏิติตัฏฐานังอาจละเจติยถานังนามโหติสัทถาตัฏฐะทิโตปุถุชนาทีนัง วิเยสุปันเหปุชิปุทชนาอัตโนวะวิเยปันหังวิสัตเชตวาสโสตาปันนัสสะวิเยปันหังวิสัต,สต,สตชเชตุงนาสักิงสุตถาสกทาคามิอาทินังวิเยโสตาปันนาทโยมหาโมคคานัสสะ วิเศษเสสะมหาสาวกาสารีปุตตเถรสะวิเยมหาโมคลาโนพุทธ,ธวิเยสารีปุตตเถโรปิวิสัตเชตุงนาสกิเยวะสโสปาจีนทิสังอาทิงกตวาสพพทิสาโอโลเกสิสพัทตะเอกังคณะเมวะ อโหสิอัทสุที่สาสุเทวมนุษษสาอุทังยาวะพระมโลกาเหตหาจะพมมัทกายัขนาคสุปันนาอัญชลิงปักขเหตวาพันเตอิทะเอตสะปันหัสะวิสัจเชนโตนามณติเอเทวะอุปทาเรถาติ อาหังสุสัทธาสารีปุตโตกิลมติกินจาปิหิเอสะเยจะสังขาตะธรรมมาเสเยจะเสขาปุถูอิทะเตสังเมนิปกโกอิริยังปุถธปะโพรหิมาริสาติอิมังพุทธวิเเย ปุถะปัญหังสุตวาสัทธามังเสขาเสขานังอาคมมณับปติประทังปุจชติติปัญเหนิกังโขขันธาทีสุปนณะกะตเรณนนุโขมุเขนะอิมังปฏิประทังกเตเถนโตอาหังสัตถุอัจช,ชาสยังคันหิตุงสักขิสามีติมามะ อัจฉาสยังกังคติโสมยานเยอทินเนกเทตุงนสกิสตินยมัตสะทัามีตินยังทัศเสนโตภูตะมิทังสารีปุตตะสัมนุปัสาหีติอาหะเอวังกิรัสอะโหสิสาเรปุตโตมะมะ อัจชาสยังขเหตวากเถนโตขันธะวะเสนะกะเทสตีติเถรสสะสหะนยะธาเนนะโสปันโหนยะสเตนะนยะสหัสเสนะอุปัฏฐาสิหน้า98ถึงหน้า99อัธนังสัทธาอาหะกิมิทังมหาราชาติ อาหางพันเตตุมหาธิสสะพุทธสะสาวโกหุตวาวีสติวัสสะสหัสสานิสมณธรรมังอากาสิงโสปิมังสมณธรรมโมนิถาเรตุงนาสกิอัปะมัตตังเอรกะปัตตดฉินธนะมัตตังนิสายะอเหตุกับปฏิสันทิงขเหตวา อูเรณะปริสักกนัฐเนนิพัตโตมหิเอกังพุทธันตรังเนวะมนุษสัตตังละภามิณสัทธรรมัสสวนังณตุมหาทิสัทะพุทธะทัสนันติสัทธาตัสสะกระถังสุตวามหาราชะมนุษสตังนามะพุละภะเมวะ ตถาสัทธธรรมมัสสวนังตถาพุทธุป,ปาโทอิทันหิกิจเฉนะกะสิเรนะลับพัตติวัตวาธรรมังทเทเสนโตอิมังคาถะมาหะกิจโฉมนุสสปติลาโภกิจฉังมัจจานะชีวิตังกิจฉังสัทธธรรมมัสสวนัง กิจโฉพุทธานมุป,ปาโทติตัสสโถมหันเตนณหิวายาเมนะมหันเตนะกุสเลนะลัทธตามนุสสปติลาโภนามะกิจโฉทุลโโภนิรันตรังกสิกรรมมาทีนิกตวาชีวิตะวุติงคาตนะโตปิปริตตายะปิมัจจานัง ชีวิตังปิกิจฉังอเนเกสุปิกับเปสุธรรมเทากาศกศัสะปุคคลัสะทุลภตายะสัทธรรมสวนังปิกิจฉังมหันเตนะปนะวายาเมนะอภินีหารสะสมิทชนะโตสมิทธาภินีหารสะจะอเนเกหิปิ กับปะโกติสหัหเสหิทุลลภุปปาทโตพุทธานังอุป,ปาโทติกิจโฉเยวะอติวิยะทุลภโติเทสนาวสาเนจตุราสีติยาปานะสัสสานังธรรมาพิสมโยอะโหสินาคราชาปิตังทิวสังโสตาปฏตติพลังละพัยยะ ติรชานะคตตาปณะ,ะนารถะโสเยสุป,ปฏิสันทิขานะสัจาชาหนะวิสัทธะนิโทกัมมะนะสะชาติยาเมถุณะเสวนะจุติสังขาเตสุป,ปันจสุฐานานินาคานาคสเรระเมวะขะเหตวากิละมันติ เตสุอากิละมะนะภาวังปัตวามานวรูเปเนวะวิจริตุงลพติติหน้าหนึ่งร้อหนึ่งถึงหน้าหนึ่งร้สองตถาสพพาปาปัส,สาติสัพ,พัสสะอากุสลธรรมสะอุปสัมปทาตินิขะมณโตปัถายะยาวะ อรหัตตะมัคคากุสลัสะอุป,ปาทนันเจวะอุป,ปาทิตสะจะภาวนาสัจจิตะปริโยธปนันติปัญจหินีวรเนหิอัตนโนจิตตสโวทาปนังเอตังพุทธานะสาสนันติสัพพพุทธานังอยังอนุสิทธิขันติติ ยาเอสาตีติขาสังขาตาขันตินามะอิทางอิมัสมิงสาสเนปรังอุตมังตโปนิพานังปรมังวทันติพุทธ,ธาติพุทธ,ธาจะปัจเจกพุทธ,ธาจะอนุพุทธ,ธาจาติอิเมตโยพุทธ,ธานิพานังอุตมันติวทันตินะหิ ปัปพชิโตติปานิอาทิปรังอุปหันันโตว,วิเหเถนโตปรูปคาตีปัปพจชิโตนามะนะโหติสัมนโนติวุตนะเยเนวะปรังวิเหทยัน,ตนโตสัมโนปินะโหติเยวะอนุปวาทโทติ อนุปวาทนันเจวะอนุปวาทาปนันจะอนุปคาโตติอนุปะคาตนันเจวะอนุปะคาตาปนันจะปาติโมเขติเชตกะสีเลสังวโรติปิทหนังมัตัญยุตาติมัตัญยุภาโวปามณชานัง ปันตันติวิวิตังอธิจิตเตติอัฏฐสมาปติสังขาเตอธิกะจิตเตอายโคโติปโยคะการังเอตันติเอตังสเพสังพุทธานังสาสนังเอทหิอนุปวาเทนะวาจสิกัง สีลังกติตังอนุปคาเตนะกายิกังสีลังปาติโมเขจะสังวโรติอิมินาปาติโมขะสีลันเจวะอินทริยะสังวรันจะมัตัญุตายะอาชีวปาริสุทธิเจวะปัจจะสันนิสิตะสีลันจะปันตะเสนาสเนนะ สปายะเสนาสนังอธิจิตเตนะอัฏฐสมาปติโยเอวังอิมายะคาถายะติโสปิสิกขากะิตาเยวะโหนตีติหน้าร้อยสามถึงหน้าร้อยสี่โสอนะพิรติยาปิลิโตวิสัทธะสัจชายะ กรมมัฏฐานโนปันดุโรคีวิยะอาโหสิอาธานังทหระสามเณรากิมิทันติปุชิตวาอุกันติโตมหิติวุตเตอาจาริยุปัชชายานังอาจิขิงสุอาธานังเตสัตถุสันติกังเนตวาสัตถุทัตเสสุงสัทธา สัจจังกิระตวังพิขุอุก,กันติโตติปุชิตวาอามะพันเตติวุตเตกัสมาเอวะมะกาสิอัติปณะเตโกจิชีวิตับปัจ,จโยติอาหะอามะพันเตติกินเตอัตถิติกาหาปณะสตังพันเตติ เอนหิกติปิตาวะสักคา,า,าราอาระคเนตวาชานิสสิสักกาวาตะตะเกนะชีวิตุงโนวาติโสสักคาราอา,าริอัฐนังสัทธาอหะาปริโพคัทายะตาวะปันนาสังทาเปหิ ทวินนังโคนานังอัฏฐายะจตุวีสติเอตกัรน,นามะวีชัฏฐายะยุคะนังคลัฏฐายะกุธารัฏฐายะวาสีภรสุอัฏฐายาติเอวังคณิยาเนตังกหาปนะสตังนับปะหติอัธนังสัทธาพิขุตวะ กาหาปนาอัป,ปกากะถังเอเตนิสายะตันหังปูเรสสิอตีเตกิระบันติตาจาักกะวัตติรชังกาเรตวาอโปธิตะมัตเตนะทวารทะโยชนะาฐานกะกติป,ปะมานเนะสัตตร,รัตนะวัสสัง วัสสาเปตุงสมัฏถายาวะฉะัติงสะสักกาจวันติเอตกังกาลังเทวะระชังกาเรตวาปิมรณากาเลตันหังอปูเรตวาวะกาละมะกังสูติวัตวาเตณยาจิโตอติตังอาหริตวา มันทาตุราชาชาตกังวิถาเรตวายาวตาจันทิมะสุริยาทิสาพันติวิโรจนาสเพวะทาสามันทาตุเยปานาปัทวินิสิตาติอิมิสาคาถายะอนันตาราอิมาทาเวคาถาอภาสิ นกคหาปนวัตเสนะติติกาเมสุวิชชติอัปปัสสาธาทุกขากามาอิติวิญญาญปันดิโตอปิทิพเพสุกาเมสุระติงโสนาทิคัตชติตันหักขยระโตโหติสัมมาสัมพุทธสาวโกติ